ในเรื่องบ่าวลีแน่ทุกใจ เรื่องบ่าวลีก็ยัง จักแน่หลายพี่น้องเอ้ยจักคมเบ้า เมื่อย มีแต่เรื่องวุ่นวาย เรื่องพ่อพ่อกับป่วยยังบ่เศร้า เรื่องด่านน้อยอีก ด่านน้อยลูกลุงเตียงป้าไว้ ว่าสิไป แม่น้องอยู่ดีก็อยากไปเยี่ยมเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเยี่ยมหลานน้อยอยู่ห้องหมอแต่ว่าก็บ่มีคนเอาน้องอยู่ดีให้ น้องอยู่ดีเพิ่นบ่อยู่นำไผเลย อืม อยู่ อยู่เอ้ย อยู่ สบายดีลูกสบายดีอ่ะสุจ้ากันลูกล่ะ สุจ้า สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุเบิดสุคน อ่าคม ภาษาน้อยอยู่ดีเพิ่นออกมาข้างนอกนอกบ้านเลยบ่แม่นนอก <laughs> นอกเฮือน <laughs> อายุ ก็อยากคกอยู่เด้อเพราะว่าเฮือนยังบ่ได้กวาด อยู่เอ้ย พาสาวน้อยเพิ่นขี่รถมานี่เพิ่นอยากขี่รถ อยู่ เย้ยิ้มหวานอ่ะยิ้มยิ้ม อยากลงด่างบ่ลงอย่าเนาะ ได้จังลงแล้วลูกเนาะอืม มีแต่ปีกแมงเม่านี่ ผมมาตกแมงเม่ามี เออคือเชิงกันลูกเนาะ มันมีแต่ขี้พุ่น เรือนก็ยังไม่ได้กวาด เฮ็ดจังไดบัดนี้ แต่ขี้ดินแท้ เดิน จำมันลูกเด้อเดี๋ยวตกลูกเด้อ จ๊ะ อายิ้มบัด จ๊ะ เฮ้ เอ้ย ใช่ลูกใช่ หากระตื่นนอนพากันตื่นหากระตื่นนอน หลายลงบ่ลูกบ่ ลงมาใช่ไหม ฮะ อยากลงข้างล่าง ลงด่างบริหนาบ้านใช่ปะ เห็นปึกมามนี่อยู่ข้างด่างนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาไปลงมาหลินหน้าบ้านก่อน อยู่เทิงเฮือนเพิ่นบ่อยู่ พาสาวน้อยเพิ่นเลาะก่อน คืนนี้เพิ่นไห้เพิ่นแอบเมื่อคืนนี้ เอ้ยดุ ใส่ อบนะลูก กินกะยา มันเปื้อนลูกดะมาพี่มาพี่มาพี่ลูกเนาะ มาทางนี้ลูก นั่งกับเจือก็ลูกนั่งกับเจือก่อนเออนั่งกับเจือก่อนเบิ่ง อืม นั่งกับเจือดูเด้อหันแนมขึ้นขึ้นมันบ่ดีตรงนี้ พาสาวน้อยเพิ่นมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปแทนพ่อเพิ่นก่อน ทำหน้าที่แทนพ่อมื้อนี้ มาดู ไปลูกอีหลานจากทางไหนก็แดดแทน ถ่ายก็บ่ลูก นี่ ทางหลังบ้านมันอยากหกๆนี่เด้อป้าลุง ใช่ลูก <laughs> รักษาตากแดดนี่ ไห เมื่อย จะเรื่องอุกใจพี่น้องเอ้ย จะเรื่อง คนรอบข้าง อุกใจ เมื่อย ในเรื่องพ่อพ่อก็มาป่วย เวียนไปเวียนมานี่แหละ ในเรื่องบาวดีนี่อุกใจ เรื่องบาวดีก็ยัง จักแน่หลายพี่น้องเอ้ยจักคมเบ้า เมื่อย มีแต่เรื่องวุ่นวาย เรื่องพ่อพ่อกับป่วยยังบ่เศร้า เรื่องด่านน้อยอีก ด่านน้อยลูกลุงเตียงป้าไว้ ก็สิไป แม่น้องอยู่ดีก็อยากไปเยี่ยมเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเยี่ยมหลานน้อยอยู่โรงหมอแต่ว่าก็บ่มีคนเอาน้องอยู่ดีให้ น้องอยู่ดีเพิ่นบ่อยู่นำไผเลย อยู่เฮือนสองคนแม่ลูกคือเก่า อุ้ย <laughs> พาเพิ่นอยู่ไปอยู่มาพี่น้องเอ้ย <coughs> ใช่ลูก หืม อากาศนอกบ้าน นอกเฮือน สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใช่ลูก เอาปั๊มปั๊มปั๊ม จะเอก่อน จะเอ จะเอนี่มายังมื้อนี้นะอ๋อแทนมาถ่ายคลิปแทนพอดีบ่ลูกบ่ฮะ บ่ทำหน้าที่แทนพอดีบ่ลูกบ่ เอออันยิ้มบานก่อน อันยิ้มบานยิ้มบานก่อนดุ ไป เอ้ยยิ้มบานป้าลุงบ่ลูกบ่ ฮะ ให้ลูกอีหลาอยากไปใส่ก็ ไปอยากไปใส่ ใส่ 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 ว้าย สาวน้อยยังไม่ทันอาบน้ำมึงนี่ เอ้ยไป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  ไปแม่ยู่มาเอ้ยรถไหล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  เอ้ย ไม่อุ้ม ไม่ใช่มามามาเบิ่งไม่อุ้มกันเด้อ จุ่ม ไปนี่นะ ยิ้มบานลูกยิ้มบาน สบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อเด้ออยู่บ่ได้เห็นหน้า <laughs> น้ำยังบ่ได้อาบ ตื่นมาก็ถ่ายคลิปเลยทำหน้าที่แทนพอเลยมื้อนี้ ไปเด้ออย่าเพิ่งอย่าวายกลัวเดี๋ยวมันตกนะฮะ เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวมันตกเด้อ จ้ะ ใช่ ใช่ อืมต้นไม้บ่มัน มีต้นไม้บ่ลูก หืม ใช่ คือเฮือนบ่ซะ นี่มันแดดเนาะ <coughs> เฮือนปะเฮือนทางหน้าบ้านมานี่ <coughs> ห้ามว่าสิประมาณนี้ เทมอันยืนดู เทม ใช่ นี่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 อันยิ้มบานนะ อ่ะยืนลูกยืนยืน เทม ไผ ให้ลูก ไผ จ้า <laughs> ประธานน้องอยู่ดีหายป้าลุงเบิ้งมานี่พี่น้องเอ้ย ไผ อะตุ้ยตุ้ยลูก ให้ลูก บ่เอาลูกบ่เอาไปลิ้นไปลูกไปไปลิ้นไปลูกไป ไปลิ้นเด้อ โอ้ยมา เฮม ใหญ่ยังดุเพื่อนก็อยากคงไงเด้อเฮือนกะ มาพี่ลูกมา เอาพี่แม่ให้มา มาลูกมา เอ๊ะ ไป อืม อืม ให้ลูก จะ ใจ จะเอ๋ อันนี้บ้า อีหลาบ่อมแล้วลูกเด้อ เอ๊ะหันว่าบ่อย่าอมอยากอมบ่ซะ เอาอยู่ไปใช้ลูกนะ ใส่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 นุ่มอยากได้นุ่มมาลูกบ่ เอาบ่นุ่มนะ หืมนุ่มตู้เย็นบ่ลูก หืม มาอยู่ เอ้ยบ่ลูก เออ มาอยู่ มื้อนี้เพิ่นเข้าพรรษาบ่ลูกมื้อแลงเพิ่นเข้าพรรษาบ่มื้อแลงนี่เวียนเทียนบ่มื้อ เวลาเพิ่นเข้าพรรษาเขาเวียนเทียนบ่มื้อนี้ บ่อยู่ ใช่บรรพาใหญ่เนาะพี่น้องก็เลย บ่ได้ลงใส่บาตรนำเพิ่นเลย ให้ลูก โดย อืม แม่ลงดินน้ำตู้บ่ลูกมื้อนี้อืมลงเบิ่งตู้บ่มื้อนี้ลูก เบิ่งบ่ถาลูกเนาะมื้อนี้เนาะ สิเป็นไรอาการเป็นจังใดดีหรือว่า สุดลง เมื่อวานนี่ก็เห็นน้ำคลิปแม่น้องเปียวเพิ่นมาแล้วหนาวสั่นปอดแล้วขึ้นบ่ นี่ยังไม่โทรไปถามเพิ่นอยู่ ให้ดู น้ำมันถึกเด้อลูกเด้อมันถึกมือลูกเด้อ แทมมาอยู่ ให้ลูกเอาถึกมือเด้อฮะ ฮัน มาพี่ <laughs> เอามาพี่มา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  มาลูกมาเอาไว้ มาจ้าเอ๋กับแม่เห็นไหม จ้ะ อยู่อยู่ จ้ะ <laughs> จ้ะ นอนบ่อิ่มบ่น่ะ บ่ จะนอนบ่อิ่มบ่ลูกบ่ ว่าดอกสิบเอ็ดโมงได้เลยนะ ชง เอาพี่ลูกมาพี่พี่ ปาปา ปาปา อีหล่าสวัสดีป้าลุงเลยลูกยังอยู่นะนี่บ่ อันนุกมืออยู่ค่ะนุกมือขึ้นอยู่ค่ะ ไว้ เย้ย ใช่ลูก อืม นี่พี่ลูกมา ใช้หายังนะ จ๊ะ <laughs> อาจ๊ะ จ๊ะเอ๋ อันยิ้มบานก่อน อันยิ้มบานให้ปลาลุงเบิ่งเนี่ยหัวยองแท้น้ำบ่อะ เอ้ยคนน้อยน้ำบ่อะ ให้ดู <laughs> ใส่ หาไหม หาไหมดู <laughs> ยายมันเฮ็ดหยัง ตอนนุ่มใหม่เพิ่นบ่รู้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นตอนนุ่มเก่าอันเพิ่นอันที่อันเดิมเพิ่น นี่เอ้ยบิวตี้เพิ่นให้ ซื้อมาเพิ่นแบ่งให้อันหนึง มาใส่นุ่มเพิ่นก็บ่รู้ หัวจุกมันบ่คือกัน ใช้ลูกใช้ ใช้ ใช้ลูก หืม อ้าแตกซะเนาะลูก อ่ะลูกเบิ่งดูลูก ไหน ดูดเนื้อหาดูดนมเนี่ยลูกอ่ะ ไหน จุจุแห่น่ะเห็นยังน่ะ บอก ได้แล้วอันนี้ <laughs> อยู่อยู่เดี๋ยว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 เห็นยังนานน่ะ อ่ะให้ซบหมูอยู่ นี่ที่หมู ใช่ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs> ดื้อเพิ่นลงเฮ้ย ลงว่า จุกที่เพิ่นเคยหลุดนะ จ้า จ้าลูก จ้า บดินของแม่ลูกบดินของแม่ เออบดินของแม่นี่ นี่มาคุยกับป้าลุงนี่นะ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  จ้า จ้าเด้อ จ้า ฮัลโหล ไปอีกแล้ว โอ้มันอยากหกแน่ หานอนโอ้ยสัตว์เนาะ นอนได้แต่ลูก หืม ใช้ อืม กระเป๋าลูกกระเป๋าเสื้อผ้าน่ะ สิเก็บไว้ แม่ยังไม่เก็บไว้อยู่ อืมกินอย่างได้มาแบบนี้เนาะ แถม ปลูกบ้านนี่ใช้แต่เพิดแบบนี้ ให้ดู ทางเด้อผ่าตกถึกขวดเด้อแม่ไปจะไปซักยังไม่ไปซักอยู่มะ เอาไว้ นี่แหละจะไปใส่ก้อนนี่ ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังดมเด้อ เลย ระวังเด้อร่มเด้อร่มเด้อมาพี่ดุ มาไว้ ตาสิออกนอกบ้าน ว้าตัวนี้ว้าลูกมามามาให้อุ้มมา มาอุ้มมาปะปะปะ ขี่รถปะ โอ้ยอีหลายขี่รถโอ้ย แนม อึ๊บ ใช้เล็บเบิ่งเมตาเล็บบ่ใหญ่ตาเล็บบ่ หืม ตึกหาปึกดังอยู่ เฮ็ด เฮ็ดยังนะ ในเฮือนหกไทยเฮือนเจ้านะฮะอีหลาเก็บยังออกมาเบิดนะ ฮะ แอะแอะ แอะ แอะ แอะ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 
แม่ แม่
ใช่ แต่ลุงพจีบินหัวมานี่แหละ ลบไปลบมาอยู่บ่ล่ะ สะ อุ้ย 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 เอาบัดดีกันบัดดีแบบไร ไม่ชอบ สวัสดีจ้า ไห ไหนี่มาดีกับน้องยูดีขี้ดื้อบ่มานี่บ่ให้นมอยู่ใส่ก็อะลูกอ่ะ ฮะ ไปกิน เย้ดูดเป็นเยอะแฉนี่เอ้ย ดูดนมเป็นเยอะแฉนี่ เราอยากได้แต่เต้าอันนั้น เต้านี่ก็กิน ใช่เด้อ เฮ้ยมัน ยืนกินชิโร่บ่ จับเองเด้อ จับเองอ่ะหนึ่งสองปะ หนึ่งสองปะ อืมให้ลูกให้ ให้ ให้ยิ้มบาน เห็นแต่ เห็นหัวซ้ำบาน มาเห็นแต่หัวบาน เอ้ยเด้ยคนกี่ดื้อนะ <coughs> ใช่ดุ มันอยากเดือมๆนี่เด้อ ใช่ อีได้กินนมบ่ลูก หืม ปะ ลาปลาลุงลูกปะ ลาปลาลุงปะ <coughs> เป็นบัด ปลาปลาลุงปะ อืม เอาแอบแม่เห็นยังไงนะ อันนี้แม่ให้ดินนะ นะ ใช่ ปะ ใช่ ปะ เออไม่อุ้มนี่ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม โดยไปดูปะปะปะ นี่เด้อลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าดุงเอ้ยอยู่ดีไปเลยเด้อสิ สบายดีเด้อบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> อ่ะยิ้มบานก่อนยิ้มบาน โอ้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วไปเด้อ เออ
วันเสาร์อังคารพุธ